Yes, you can. Yes, you can. Yes, you can. Yes, you can.
สวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่คือรายการ Yes You Can รายการที่สามารถฝึกพูดภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกับตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับจำลองมาจากสถานการณ์จริงนะฮะสามารถให้คุณฝึกพูดภาษาอังกฤษได้ภายใน 5 นาทีนะครับวันนี้ยังเป็นเรื่องราวในหัวข้อของการนวดกันต่อนะครับโดยเฉพาะลูกค้าชาวต่างชาติที่มานวดครั้งแรกไม่รู้ว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไรวันนี้เรามีตัวอย่างมาให้ชมกันครับ
Come in, please. สวัสดีค่ะ This your private room. We have amenity set which include shower cap, a towel, here is underwear and clothing for Thai massage for you to use after take a shower.
Oh, thank you very much.
Please let me know when you are ready.
I will.
มีคำศัพท์มากมายมาให้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับมาดูกันเลยนะครับ amenity set amenity set พูดถึงของใช้ส่วนตัวนะครับที่ทางสายการบินสปาหรือโรงแรมเตรียมไว้ให้กับลูกค้าครับภายในชุดของใช้ส่วนตัวนะครับก็จะมีของใช้เช่น shower cap shower cap หมวกคลุมผมนะครับอันนี้มาจากคำสองคำนะฮะก็คือ shower แปลว่าอาบน้ำกับ cap ซึ่งแปลว่าหมวกนะฮะหมวกแก๊ปนี่เองนะฮะ cap หมวกแก๊ปชิ้นต่อไปก็จะมี towel นะฮะ towel T O W E L อันนี้แปลว่าผ้าเช็ดตัว towel ผ้าเช็ดตัวซึ่งเป็นคนละคำกับ tower นะฮะ tower สะกดเกือบเหมือนกันเลยนะฮะ tower คำหลังนี้แปลว่าตึกหรืออาคารนะครับ T O W E R อ่านว่า tower นะซึ่งแปลว่าตึกหรืออาคารซึ่งเป็นคนละคำกับ towel ซึ่งแปลว่าผ้าเช็ดตัวนะครับเนื่องจากลูกค้ารายนี้นะครับเพิ่งมาใช้บริการเป็นครั้งแรกนะฮะก็เลยยังไม่ทราบว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะครับเราก็เริ่มอธิบายได้แบบนี้นะครับ This is your private room. นี่คือห้องส่วนตัวของคุณ This is your private room. We have an amenity set which includes a shower cap and a towel.
Here is underwear and clothing for Thai massage for you to use after taking a shower. แปลเป็นไทยนะครับ เรามีชุดของใช้ส่วนตัวประกอบไปด้วยหมวกอาบน้ำผ้าเช็ดตัว และนี่ก็คือชุดชั้นใน และชุดสำหรับใส่นวดแผนไทยสำหรับให้ท่านใช้หลังจากอาบน้ำแล้วนะฮะลองทวนอีกทีนะครับ We have an amenity set which includes a shower cap and a towel. Here's underwear and clothing for Thai massage for you to use after taking a shower.
I'm ready.
Excuse me, sir. Could you take off your watch, please?
Oh, certainly I can.
อ้าวเห็นไหมครับ ลูกค้าไม่ได้ถอดนาฬิกาออกนะครับสำคัญนะครับ เพราะว่าก่อนทำสปาทุกครั้งนี้ ลูกค้าจะต้องถอดเครื่องประดับออกให้หมดนะฮะเราต้องเตือนด้วยประโยคที่สุภาพนะครับ แบบนี้ครับ Excuse me, could you take off your watch, please? นะฮะอีกทีนะครับ Excuse me, could you take off your watch, please? To take off แปลว่าถอดนะฮะ To take off แปลว่าถอด กรุณาถอดนาฬิกาออกด้วยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องประดับอื่น ๆ ที่ไม่ใช่นาฬิกานะครับ ก็แทนที่คำว่า watch ได้เลยนะฮะ เช่น Could you take off your necklace, please? นะฮะกรุณาถอดสร้อยคอออกด้วยนะครับ Could you take off your necklace, please? วันนี้คงจะได้ไปหลายประโยคนะครับ อย่าลืมนะครับภาษาอังกฤษถ้ามันฝึกพูดทุกวันนะครับ และฝึกอยู่เรื่อยๆ รับรองพูดได้ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ และผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับ ถ้าพยายามแล้วก็หมั่นฝึกอยู่บ่อยๆ Yes you can แน่นอนนะครับ กลับมาติดตาม Yes you can ได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yes, you can. Yes, you can.